Nissan Cefiro A สามสาม นะครับ มีปัญหาสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ เนื่องจากนะครับไฟ Security ติดแดงค้างแบบนี้นะครับ ถ้าติดแบบนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ อ่า ไม่ติดนะครับ ติดปัญหาเรื่องระบบ อิมโม นะครับ น่าจะมีอุปกรณ์เสียด้วยนะครับ ใช้เครื่องสแกนก็มีโค้ดที่มีปัญหาขึ้นบนจอด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขให้ลูกค้านะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากเปลี่ยนอะไหล่เรียบร้อยนะครับ เช็คระบบไฟเรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนระบบ immobilizer สมบูรณ์นะครับ เสียบกุญแจ บิด on อ่า ทีนี้ไฟ Security ก็ดับลงแล้วนะครับ ถ้าดับแบบนี้สตาร์ทได้เลยครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ ตัวโค้ดที่มีปัญหาก็ไม่มีแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Nissan Cefiro A สามสาม นะครับ มีปัญหาสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ ไฟ Security ติดแดงค้างนะครับ มีบริการแก้ถึงที่ถึงบ้านนะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ